ฮัลโหลก็สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่รายการ Knight TV ผมจะคุยกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ mod slime นะ เดี๋ยวขั้นแรกก็จะสอนวิธีลงก่อนนะคนอื่นคุณต้องมี BlockLauncher นะครับอ่า BlockLauncher แล้วเปิด mod ครับ แล้วก็ใช้ mod Too Many นะครับ แล้วก็เปิด mod เข้าไปเนี่ยนะ mod slime แล้วก็ไม่ใช่แค่ใส่ mod slime ธรรมดาต้องใส่ texture pack ด้วยนะครับ ดาวน์โหลดมาแล้วแตกไฟล์ก็แค่นี้ก็จะได้มาแล้วนะครับ อ่า มันจะอยู่ในโฟลเดอร์นั้นหมดเลยนะฮะก็อื่นเพลงครับอ่า ว้าว the fuck หน้าจอรุงรังนะ ถ้าใช้ mod นี้นะ เดี๋ยวก็หายไปเอง อ่าคุณจะเห็นได้ว่ามีบล็อก slime นะ เหมือนกับ อ่า what the fuck อืม ที่จริงมันทุบไม่ได้ไม่ใช่เหรอวะ ทำไมมันนี้มันทุบได้อะ เอ๊ะไอ้บ้าเอ้ย โอ้โอ้โอ้เด้งเด้งเด้ง อ่า เรียบร้อยเหมือนเดิม จริงๆมันทุบไม่ได้ฮะ เพราะว่าในโหมด Survival อ่ะ มันทุบไม่ได้ มันจะเป็น bedrock นะฮะ ในตัวของลูก slime บล็อก slime เนี่ย อ่าวิธีทำนะ ก่อนอื่นนะ ให้คุณไปฆ่า slime มานะฮะ อืม แล้วก็เอา ดาบมา เฮ้ย นี่มัน ไม่ใช่ดาบไอ้ควายเอ้ย What the fuck ใช้เจ้านี้ก็ได้เว้ยนะ ฆ่าหนึ่งตัวก็จะได้ บล็อกลูกสลัมมานะ อ๋อก็ได้มาเก้าลูกแล้วนะ ตั้งเก้าลูกนะฮะ ใช้ mod Too Many ในการ โกงเลยอะ อ่ะ ในวิธีการ craft ของมันนะครับ มันจะสามารถ craft ได้หลายอย่างนะฮะ อ่ะ คุณทำหาอะไรอ่ะ อ่ะ เรามาดูนะฮะ มันจะสามารถ craft ชุดครับ แล้วก็บล็อก slime นะฮะ อืม ตอนนี้บล็อก slime เต็มบ้านแล้ว ว้าว ว้าวว้ายไม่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 โอ้เออเออ เจ็บเลยครับงานนี้อ่า มีเมนูพิเศษครับถ้าเจ็บนะฮะในตัว mod slime นี่นะ ถ้ามันเจ็บมันจะมีเมนูพิเศษแต่ไว้เราไว้ตอนท้ายคลิปก็แล้วกัน และจะสามารถครับดงครับดาบอะไรได้ครับนะฮะ ในตัวของ mod slime นี้นะฮะ ปุ๊บ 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 ซึ่งใน อ่า เจ้าไอ พวกนี้นะ ไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะ โอ้ จริงๆนะครับ ใช้ขุดก็ไม่ได้นะ อันนี้ใช้ขุดใช้ ควนดินยังไม่ได้เลยนะฮะ แล้วก็ เอ่อ ดาบก็ไม่มี damage ไอ้เจ้าที่ขุดนี่ก็ขุดดินแม่ง อืม มันกับขุด bedrock เฮ้ย ขุด อันนี้เนี่ย หินอะไรสีม่วงนะ ช่างเถอะนะฮะ ก็ ค่า slime เราก็จะได้ลูก slime มาแล้วก็มา craft ไอ้พวกนี้แล้วก็บล็อก slime นะฮะเราสามารถเด้งดึงเด้งดึงนะ เล่นได้นะฮะ อ่า แล้วมาอยู่ในช่วงพิเศษครับสำหรับ mod นี้นี่ที่ใครใช้แล้วไม่รู้นี่ คุณไม่ต้องไปใช้มันเถอะนะฮะ อ่า ในส่วนของ เจ้า อ้อ เด้งครับ เด้งครับ ตึง ตึง เอื้อ โอ้โห เลือดกูจะหมดแล้ว นี่เตาเผานะ ส่วนของพิเศษครับ ให้คุณกดนิกมาหนึ่งครั้งนะ แล้วดูด้านด้านขวาล่างสุดนะ มันจะมี เนื้อแกะนั่นเองครับ มันจะ drop มาให้นะ ใส่ไป โอ้เผาเรียบร้อย ซาร่าอร่อยเลยงานนี้นะ โอ้เนื้อแกะนะ สามารถ หาได้นะด้วยกัน ฆ่าแกะนั่นเองนะครับ ได้ขนแกะมาแล้ว ได้เนื้อมาอีกนะ ก็สามารถใช้ได้นะฮะ ถ้าใครอยาก ได้ลิงก์โหลดเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ